เมื่อสุเมธดาบสโพธิสัตว์ ได้มองเห็นพระพุทธองค์เสด็จมายืนอยู่ ตรงหน้าแล้ว ก็พลันเกิดความคิดขึ้นมาว่า วันนี้แหละ เราจะขอสละชีวิตเป็นทาน ถวายเป็นพุทธบูชาแด่พระทีปังกรสัมมาสัมพุทธเจ้า เพื่อที่พระพุทธองค์จะได้ใช้การเราข้ามผ่านบรรดาเปลือกตมเหล่านี้ ที่ว่าสละชีวิตก็อธิบายเมื่อวานนี้นะจ๊ะถ้านักเรียนติดตามเนาะ ว่าทำไมถึงใช้คำนี้ ก็เพราะไม่ได้อาศัยฤทธิ์เลย แต่ใช้ฤทธิ์นี่มันก็ไม่เป็นไร แต่ก็ไม่ปลื้ม มันต้องเอาชีวิตเป็นเดิมพันในการสร้างบารมี และการที่ จะได้มีโอกาสอย่างนี้เนี่ยนะ แม้เราจะเหาะเหินเดินอากาศได้ทรงอภิญญาห้าก็ตาม แต่ว่าโอกาสผู้ที่ทรงอภิญญาห้าเนี่ยจะได้มาบังเกิดพร้อมและเจอเจอพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ย ไม่ใช่เรื่องง่ายมันยาก นี่นะ จึง ไม่อาศัยฤทธิ์อาศัยกำลังฤทธิ์ของตัว อาศัยแค่ กายมนุษย์ แบบบ้านๆชาวบ้านแบบทั่วๆไปอย่างนั้น นี่ประการหนึ่ง อีกประการหนึ่งพระอรหันตสาวก พระขีณาสพทั้งหลายก็ตามเสด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าถึงสี่แสน อืม นี่นะ ตายแน่ตายแน่ถ้าไม่อาศัยฤทธิ์ เพราะฉะนั้นจึงใช้คำว่าขอสละชีวิต เป็นทาน และเนื่องจากไม่ได้ใช้ฤทธิ์ในการทำถนนถมบ่อถมอะไรต่างๆก็ทำได้แค่กำลังของบุรุษเพศธรรมดา ก็ทำไม่ทันจึงต้องใช้ร่างกายแทนนี่นักเรียนใหม่คงพอตามทัน นักเรียนเก่าก็ทบทวนของเก่าเมื่อวานนี้ ทันไหม วลสุเมธดาดาบสบรมโพธิสัตว์ ก็ได้ทอดกายเป็นสะพาน เพื่อให้พระผู้มีพระภาคเจ้าพร้อมทั้งพระอรหันตสาวกกว่าสี่แสนรูป เสด็จผ่านไป แล้วก็พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงพระนามว่าพระทีปังกรสัมมาสัมพุทธเจ้า ท่านก็ รู้ความดำริเนอะ ของสุเมธดาบสที่ทำอาการอย่างนี้ คือถ้าเป็นพระธรรมดาแล้วก็คงเดินหลีก ใครจะไปกล้า เหยียบไปบนร่างกายของผู้มีอานุภาพ มันก็จะเกินไป ใช่ไหมจ๊ะสมมติว่าเป็นพุทธบุตรธรรมดาเนี่ย เออ แต่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ย ก่อนที่ พระองค์จะทรงประทานโอกาสนี้เนี่ย ที่จะให้สุเมธดาบสได้บุญ ตรวจดูในข่ายพระญาณก่อน ดูความดำริในใจกัน นี่ไง พระจิตตวิชานี่เนี่ย รู้วาระจิต ละ ว่าอ๋อที่ สุเมธดาบสทำอย่างนี้ เพราะอะไร แล้วก็สาวไปหาเหตุ นี่ นี่นะในข่ายพระญาณ มองเห็นเป็นภาพเลย เหมือนกับ ระลึกชาติหนหลังของท่านสุเมธดาบสบรมโพธิสัตว์ ว่าทำไมถึงคิดที่จะทำอย่างนี้ อ๋อเป็นบรมโพธิสัตว์ ที่ตั้งความปรารถนา จะเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์หนึ่งในอนาคต พูดง่ายๆก็เป็นหน่อแก้วอ่อนๆหน่อเนื้อพุทธางกูล เออ ที่กำลังจะเจริญเติบโตต่อไปในภายภาคหน้า เนี่ยท่านตรวจดูเนี่ย ก่อนที่จะเหยียบเสด็จผ่านไป แล้วพอตรวจตาว่า และความปรารถนานี้จะสำเร็จไหมเนาะ ก็ตรวจต่อด้วยเออ ทั้งอดีตทั้งปัจจุบันและในอนาคต ในเวลาเดียวกัน โดยใช้เวลาไม่มาก แค่ ระหว่างเสด็จมาแล้วเห็นอาการอย่างนั้น นี่เนาะ ก็ตรวจตราครบหมดแล้ว โอ้ นี่ครบหมดแล้ว พระผู้มีพระภาคเจ้า พระทีปังกรสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็เสด็จผ่านไป นี่เนาะ เสด็จผ่านไปเลย เพื่อทำความปรารถนาของ สุเมธดาบสให้สำเร็จ แล้วแล้วก็ในระหว่างนั้นนี่นะ ท่านสุเมธดาบส ที่กำลัง ทอดกายอยู่เนี่ย นี่เราสมมุติภาพเอานะ เอาพอเอาเพียงพอเข้าใจนะ ระหว่างที่พระผู้เป็นพระเจ้าทรงกระทำอย่างนี้นะ สุเมธดาบสที่นอนอยู่อย่างเงี้ยก็ตั้งความปรารถนาเลย ว่า ด้วยอานุภาพแห่งบุญนี้ ที่ทอดกายเป็นสะพานในพระผู้เป็นพระเจ้า และ พระสงฆ์ต่างๆเลยแหละ อพระอรหันต์ขีณาสพ อีกกว่าใส่สี่แสนมา ไม่ปรารถนาอย่างอื่นเลย ไม่ปรารถนาสมบัติพระเจ้าจักรพรรดิ ไม่ปรารถนาที่จะเป็นเทวดา หรือท้าวสักกะเทราช ราชาธิบดีแห่งเทวดา ปรารถนาเพียงประการเดียวคือ ขอเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์หนึ่งในอนาคต
สาม
นี่จ้ะ ปรารถนานี่เนาะ เอาอีกไหม
เอาอีกค่ะ
นี่ ตั้งความปรารถนาอย่างนี้นะ พระผู้มีพระภาคเจ้าก็ทรงตรวจดู ความปรารถนานี้เนี่ย จะสำเร็จไหมด้วยอนาคตังสญาณ ดังที่กล่าวไปแล้วนะจ๊ะอันบริสุทธิ์ของพุทธองค์ ตรวจดู หมดเลย พอตั้งความปรารถนาดังๆนะ ใช่ไหมลูก
ใช่ครับผม
อ่าเปล่งวาจาเนี่ย อืม ที่เหยียบนี่เพื่ออย่างนั้นอย่างนี้
อ๋อ
นี่ไงที่ถอดกายตามทันไหมจ๊ะ
ผ่าน
อ่า เราก็ตรวจดูเลย แล้วก็ พระองค์ก็พบว่า ล่วงไปอีกเสียสงไขยกับอีกแสนมหากัป ดาบสผู้นี้จักได้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระนามว่าโคดม นี่ นี่เนาะ พอตรวจดูเสร็จแล้วก็พระองค์ก็ทรงพยากรณ์ คือพูดออกมา ดังๆด้วย เสียงมหาบุรุษพระมหาบุรุษนะจ๊ะ เสียงลึกก้องกังวานหยดย้อยไม่แหบไม่เครือไม่พลาด ไพเราะอะไรต่าง เสียงนี่ซึมซาบเข้าไปในเยื่อในกระดูกเลยเนี่ย
โอ้
นี่ ก็ทรงพยากรณ์ว่าอีกเสียสงไขยกับอีกแสนมหากัป ดาบสผู้นี้จักได้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์หนึ่ง อย่างแน่นอน
สาม
และไม่พอบอกเพียงสั้นๆแค่นั้นนะ ยังตรัสบอกต่ออีกว่า ดาบสผู้นี้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์หนึ่ง ทรงพระนามว่าอะไร
โอ้
ใช่ไหมลูก
ใช่ครับผม
อ่า แล้วก็มี พระบิดาอย่างไร อ่า พุทธบิดาพุทธมารดาอย่างชื่ออะไร รู้ถึงชื่อ เห็นเป็นภาพแล้วรู้ชื่อ แล้วก็สถานที่กระทำความเพียรเนี่ย
โอ้
จะบรรลุธรรมที่ตรงไหน เออ บอกขนาดนั้น ยังไม่พอ บอกทั้งโพธิบัลลังก์ บอกทั้งอัครสาวกสาวิกาซ้ายขวา
โอ้
อ่า ใครจะเป็นแขนซ้ายแขนขวาที่จะช่วยเป็นกำลังในการเผยแผ่ธรรมะ ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในอนาคต องค์นี้นี่นะ บอกทั้งชื่อ ซึ่งครูผู้ใหญ่ก็ไม่เห็นมีใครบอกงี้นะ ที่ว่าแชมป์แชมป์ทั้งหลายนี่นะเออที่บอกหมด แล้วบอกถึงพุทธอุปถากด้วย
โอ้
เออ ชื่ออะไร
ครับ
เออ ในตระกูลไหนอย่างนี้เป็นต้น
โอ้
ถ้าเวลาเราฟังงี้เราปลื้มไหม
ปลื้ม
อ่าปลื้มไหมจ๊ะ โอ้ สุดคุ้มเลยที่เราทอดกายสละชีวิตอย่างนี้นะ โดยไม่อาศัยฤทธิ์เลย นี่จ้ะ เสียงของพระมหาบุรุษทุกถ้อยคำที่พระองค์เอื้อนเอ่ยออกมานี่ ไม่ใช่ได้ยิน เฉพาะ สุเมธดาบสเท่านั้นไม่ค่อยมีเสียงเลยนะ แต่ว่าได้ยินทั่วถึงหมดเลย ทุกๆคน
โอ้
ที่มาในวันนั้น
ครับ
อืม ได้ยินทั้งพระอรหันตสาวกนะ กว่าสี่แสนรูปแล้วก็ฝูงชน ทั้งใกล้ ทั้งไกล
โอ้
ทั่วถึง โดยได้ยินเสียงในระดับเดียวกัน
ครับ
เท่าๆกัน
โอ้
ใกล้ไกลนี่จ้ะ เหมือนได้ไกลเหมือนได้ฟังพระองค์อยู่ใกล้ๆตามทันไหมจ๊ะ
ทาน
นี่ไง นี่ โอ้อย่างนี้สุเมธดาบสปลื้มไหม แล้วมหาชนละปลื้มไหม อ่าปลื้มไหมแล้วเราลองคิดต่อซิว่าแล้วพระอรหันตสาวกเนี่ย อีกกว่าสี่แสน รูปเนี่ย จะเสด็จผ่านไหมเนี่ย
อ่า
อ่า อ่า จะเดินผ่านหลังของสุเมธดาบสไหม นี่เราก็ต้องศึกษากันต่อนะ
ครับผม
เมื่อสุเมธดาบสโพธิสัตว์ได้รับบรมโพธิสัตว์ได้รับพุทธพยากรณ์ชนิดแล้วท่านก็เกิดปีติโสมนัสเป็นอย่างยิ่ง แม้มหาชนและพระอรหันต์ขีณาสพกว่าสี่แสนรูปที่อยู่ณที่ตรงนั้น ต่างก็พลอยปิติยินดี ที่ได้ทราบว่าสุเมธดาบสผู้นี้ ที่แท้คือหน่อเนื้อแห่งพระพุทธเจ้านั่นเอง
โอ้
แม้แต่ผู้ที่ส่งพลั่วให้
ครับผม
อ่าขุดดินจำจำภาพนั้นได้ไหมจ๊ะ
จำได้
บอกอ้าวไม่รู้นี่ เออ นี่นั่นนะ อันนั้นนึกภาพออกไหมจ๊ะ เออ ไม่รู้จะเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอนาคต นึกว่าแค่เหาะผ่านมาเพราะเห็นจนชิน นี่นะ เพราะกันนั้นล่ะพระอรหันต์ขีณาสพกว่าสี่แสนรูปสี่แสนรูป ก็ มายืนอยู่ข้างหน้า
อ่า
นี่นะจ๊ะ ไม่เดินผ่านบนหลัง
อ่า
เออ ของสุเมธดาบส ไม่เดินผ่าน
อ่า
เพราะว่า ความปรารถนา ของ ท่านสุเมธดาบสนั่นน่ะบรมบริษัทเนี่ยยิ่งใหญ่เหลือเกิน
ครับ
ที่จะเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์หนึ่งในอนาคตแม้ตอนนี้ยังไม่ได้เป็นก็ตาม
ครับ
แต่เป็นความปรารถนาที่ยิ่งใหญ่และได้เป็นแน่นอนด้วย
โอ้
ในอนาคตตามพุทธพยากรณ์
ครับ
เราจะไม่เหยียบผู้ที่จะเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในอนาคต
โอ้
เด็ดขาด
ครับ
สิ่งที่เราจะกระทำตอนนี้ ทั้งๆไม่ต้องหารือเลยนะจ๊ะเพราะว่าเป็นผู้มีอานุภาพทั้งสิ้นทรงอภิญญาหกทั้งสิ้น
ครับผม
รู้วาระจิตซึ่งกันและกัน ก็ทำประทักษิณ
โอ้
นี่ ต่อท่านสุเมธดาบสบริษัทเนี่ย แล้วก็ไม่ยอมก้าวล่วงผ่านท่านสุเมธดาบสแต่อย่างใด
โอ้
ประทักษิณทำไงจ๊ะ
เดิน
เดินเวียนขวาเมื่อเราเดินรอบมหาธรรมกายเจดีย์
อ๋อ
นี่เนาะ
ครับ
ตามทันไหมจ๊ะ
ทานครับ
นี่ มีหลวงปู่อยู่องค์หนึ่งนะ ก็ พา ภิกษุรูปหนึ่งที่ บวชได้ไม่นาน นำออกไปบิณฑบาต
ครับ
ก็เดินไปตามคันนาไปเรื่อยๆอยู่ภิกษุที่เดินตามหลัง หลวงปู่องค์นั้นนะ พระเถระ พระมหาเถระรูปนั้น ก็นึกในใจว่าโอ้คือเดินไปก็ตรึกนึกถึงบุญนึกถึงธรรมะไป
ครับผม
แหม บวชคราวนี้นี่ อยาก บำเพ็ญเนกขมะบารมี เพื่อที่ว่า เราอยากจะเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์หนึ่งในอนาคต
โอ้
เราอยากเป็นจังก็นึกไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย นึกในใจ หลวงปู่องค์ที่เดินข้างหน้าที่นำบิณฑบาตท่านหยุด แล้วก็บอกให้องค์นี้เดินนำหน้า
อ่า
เออ
โอ้ โอ้
ท่านก็งงๆเอ๊ะทำไมให้เดินบอก
เออ
เธอไปเถอะ
เออ
ก็ไม่บอกอะไรนะ
ครับผม
แต่ก็ไม่บอกอะไร ท่านก็หลีกทางอาเดินไปเถอะเดินนำไป
โอ้
เดินไปข้างหน้าหลวงปู่องค์นั้น
ครับ
หลวงปู่ท่านเห็นว่านี่ตั้งความปรารถนาเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ครับผม
นี่นะ
ครับ
แต่ก็ไม่ได้พยากรณ์นะเพราะไม่ใช่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า แล้วก็ไม่พูดอะไรด้วย
ครับผม
ที่พอเดินไปเรื่อยๆไปเนี่ยก็นึกทบทวนโอ้แต่กว่าจะเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า มันสิยากมาก มันสิยาวเหลือเกิน เราเป็นแค่พระสาวกดีกว่า แล้วปู่ท่านบอกเอางั้น หยุดเอาไปเดินข้างหลัง แต่ท่านก็ไม่พูดอะไร
ครับผมเออ
เออหลวงปู่ทรงอภิญญาองค์นั้นนั่น
โอ้
ไม่ธรรมดาเลย
ครับ
และความปรารถนาที่เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ไม่ธรรมดา
อ่า
เอออันนี้นึกภาพตามได้ทันไหมจ๊ะ
ครับครับ
เอาอีกไหม
เอาอีกครับ
ก็เลยทำ พระอรหันต์กินศพกว่าสี่แสนรูปต่างก็พร้อมใจกันทำประทักษิณต่อท่าน สุเมธ ดาบสบรมโพธิสัตว์
โอ้
เพื่อทำการสักการะแด่ว่าที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าในอนาคต
สา
และก็ไม่ได้ล่วงก้าวผ่านท่านสุเมธดาบสโพธิสัตว์แต่อย่างใด
โอ้
พอทำประทักษิณเสร็จก็เดินผ่านไป ตามทันไหม
ทาน
นี่ แกหันกลับมาดูโอ้ นี่ผู้มีบุญในอนาคตจะได้เห็นท่านผู้นี้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในอนาคต
ครับ
ส่วนมหาชนทั้งหลายที่อยู่แห่งนั้น
โอ้
โอ้ เมื่อได้ยินพุทธพยากรณ์เนี่ย
ครับ
จากพระสัมพระทีปังกรพุทธเจ้าว่าดาบส ผู้นี้จะได้การกระทำอย่างนี้ของดาบสผู้นี้จะได้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์หนึ่งในอนาคต ก็เลยตั้งความปรารถนาคล้ายๆกัน
โอ้
อันนี้มันเรื่องมหัศจรรย์นะ
โอ้
เออตั้งความปรารถนากัน
ครับโอ้
หากข้าพเจ้าไม่ได้บรรลุธรรมในศาสนาของพระทีปังกรสัมมาสัมพุทธเจ้า
อืม
พระองค์นี้
อ้าว
ก็ขอให้ได้ไปบังเกิดและบรรลุธรรมในกาลสมัยที่ ท่านสุเมธดาบสได้บรรลุธรรมเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าด้วยเถิด
สา
โอ้สาธุ
โอ้
นี่
โอ้โห
นู่นมองไปไกลแล้ว
เออ
แต่ปัจจุบันก็จะตั้งใจปฏิบัติธรรมเพื่อให้ได้บรรลุธรรม
ครับ
แต่ถ้าหากบุญบารมียังไม่ถึงก็ขอให้ไปบรรลุธรรมที่พระองค์นี้
ครับ
นี่จ้ะ
โอ้
นี่เนาะ
โอ้
ดีไหม
ดี
นักเรียนเคยศึกษา เรื่องของท่านสุเมธดาบสแล้วเนี่ย เราคงจำกันได้ว่าในสุด เมื่อบารมีเต็มเปี่ยมแล้วท่าน ตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงพระนามว่า
พระสมณโคดม
พระสัมมาสัมพุทธเจ้าคือพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเราพระองค์นี้ตามทันไหมจ๊ะ
ทาน
ท่านสุเมธดาบสบรมโพธิสัตว์ได้รับพุทธพยากรณ์เมื่อบารมีเต็มเปี่ยมแล้วตรัสรู้ เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงพระนามว่า
พระสมณโคดม
อืม
สัมมาสัมพุทธเจ้า
ซึ่งก็คือ
ท่านสุเมธดา
พระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเราพระองค์นี้นี่นะ คือพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเราพระองค์นี้ เมื่อเรื่องราวได้ดำเนินมาถึงตรงนี้พวกเราก็จะเห็นว่าการบังเกิดขึ้นของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแต่ละพระองค์นั้น ไม่ใช่เรื่องง่ายเลย แหมอยากให้ท่านโพธิราชาฟังนะ
ครับ
ท่านก็คงจะฟังนะ
ครับผม
ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยแต่ก็เป็นความตั้งใจที่ดีมาก เพราะกว่าพระบรมโพธิสัตว์แต่ละพระองค์จะได้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทุกๆพระองค์จะต้องเอาชีวิตเป็นเดิมพันในการสร้างบารมี
ครับ
ส่วนในตอนหน้าเนี่ยเราจะติดตามตอนนี้ไหม
ตอนนี้ครับ
อะไรนะ
เอาตอนนี้เลยครับตอน
อ่า เอาตอนนี้เนาะ
ครับ
เอาหน่อยเอาหน่อย
ครับ
เมื่อพวกเราได้ยินเรื่องราวการสร้างบารมีของพระสมณโคดม สัมมาสัมพุทธเจ้า ในภพชาติที่เกิดเป็นสุเมธดาบสแล้ว พระบรมพระพระบรมโพธิสัตว์บรรลุจากอัตภาพในภพชาตินั้นแล้ว ท่านก็ยังคงมุ่งหน้าสร้างบารมีต่อไปอย่างไม่ลดละ
ครับ
หลังจากได้รับพุทธพยากรณ์แล้วเนี่ย
ครับผม
ซึ่งก็มีอยู่ พระชาติหนึ่ง
ครับ
ถ้าหากว่าเป็นคนธรรมดาอย่างพวกเราก็ อีกชาติหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยตามทันไหมจ๊ะ
ผ่านครับ
แต่ถ้าเป็นท่าน ตอนเป็นบรมโพธิสัตว์ก็เรียกอีกพระชาติหนึ่ง ตามทันใช่ไหมจ๊ะ ที่พระบรมโพธิสัตว์ที่ทุ่มเทสร้างบารมีอย่างเอาชีวิตเป็นเดิมพัน ไม่ใช่พอได้รับพุทธพยากรณ์เสร็จก็เลิกกัน เออ ไม่ใช่นะจ๊ะ เพราะยังเหลือเวลาอีกตั้งสี่อสงไขยเศษ นี่เนาะ ไม่เสร็จก็จบแล้ว ได้บรรจุตำแหน่งนี้แล้ว ไม่ทำไม่ใช่นะ เหมือนเราตั้งใจที่จะทำแผ่นทองนี่นะเออพอได้รับดวงแก้วไปแล้วอีลืมเลย
อา
ไม่ใช่นะ
ไม่ใช่
เออ <laughs> ไม่นะ ดูนี่เออเออเอาชีวิตเป็นเดิมพันเลย
ครับ
อยากฟังไหม
อยากฟังครับ
เรื่องก็มีอยู่ว่า ในยุคสมัยของ <laughs> พระสัมมาสัมพุทธเจ้า อีกพระองค์
ครับ
ทรงพระนามว่ามังคละ
มังคละ
หรือ บางครั้งก็ เราจะคุ้นกับคำว่าพระสุมังคละสัมมาสัมพุทธเจ้า
ครับ
พระองค์เดียวกันใช่ไหมจ๊ะ
ใช่ครับผม
นี่นะ บางทีก็ มีคำว่าสุบางทีก็ไม่มี
ครับ
แต่หมายเอาพระองค์เดียวกัน
ครับผม
ถามทันไหมจ๊ะ
ผ่านครับ
ในยุคสมัยของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระนามมังคละ พระบรมโพธิสัตว์ของเรา ซึ่งต่อมาคือพระสมณโคดมสัมมาสัมพุทธเจ้า
ครับ
พอจากสุเมธดาบสและสร้างมาเรื่อยๆ ก็ได้มาบังเกิดสร้างบารมีร่วมยุคสมัยเดียวกันกับ พระสุมังคละสัมมาสัมพุทธเจ้า
ครับ
ใช่ไหมจ๊ะ เสียงไม่ค่อยจะมี เอาอีกสักหน่อยก็แล้วกัน
ครับ
ก็มาสร้างบารมีในยุคนี้เนี่ย เมื่อมาบังเกิดขึ้น ในยุคสมัยของ พระสุมังคละพุทธเจ้า
ครับ
เนี่ยหลังจากท่านสุเมธดาบสได้รับพุทธยากรแล้วก็สร้างบารมีเรื่อยๆมา แล้วก็มาถึงยุคนี้อีกยุค ซึ่งก็จะได้รับพุทธวิทยากรอีกนี่นะจ๊ะ ในยุคพระพระศาสนาของ พระมังคละสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นหรือพระสุมังคละสัมมาสัมพุทธเจ้านะจ๊ะ ได้มีการประชุมเหล่าพระอรหันต์ขีณาสพถึงสามครั้งด้วยกัน เหมือนสาวกสันนิบาตในวันมาฆบูชานั่นเอง
ครับ
แต่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเราพระองค์นี้มีครั้งเดียวครั้งเดียวใช่ไหมลูก
ใช่ครับ
ของเรานี่ครั้งเดียวนะ แต่ของพระองค์นี้สามครั้ง
โอ้
โดยในครั้งแรกและครั้งที่สองนั้น อันนี้ว่าตามอรรถกถานะ
ครับ
ได้มีพระภิกษุสงฆ์ที่เป็นพระอรหันต์ขีณาสพ มาประชุมพร้อมกัน โดยมิได้นัดหมายเหมือนเหมือนกับ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเราพระองค์นี้ เป็นจำนวนถึงแสนโกฏรูปด้วยกัน
โอ้
โอ้ แสนโกฏรูป
เสโกฏรูป
จ้ะ
โอ้
แสนโกฏรูป โกฏก็สิบล้านนะ
ครับ
อรรถกถาจารย์ว่างี้นะ
ครับ
แปลว่าโลกยุคนั้นคงกว้างมากเลย ใหญ่ๆเนาะ เรื่องกันก็ไม่ทราบนะ
ครับ
ต้องไปหารือกับท่านอรรถกถาจารย์ นี่มีข้อมูลจากนักเรียนอนุบาล ฝันในฝันวิทยาส่งมาว่า กับวินาศความรู้ในพุทธศาสนาตอนนี้กำลังได้รับการพิสูจน์โดยยานอวกาศ
นี่
ฮับเบิล
นะ
ยานอวกาศลำนี้สามารถถ่ายทำปรากฏการณ์ในแสงโกจักรวาล และได้พบว่าในอวกาศอันเวิ้งว้างนี้ มีบางจักรวาลกำลังแตกทำลายลง
โอ้
บางจักรวาลกำลังก่อตัวขึ้น
อืม
ความเกิดและดับของจักรวาล นี่คือความจริงแท้ที่ได้ถูกเปิดเผย
ครับ
โดยยานอวกาศฮับเบิล
โอ้
นี่ณเบื้องหน้าชาวโลกทีละเล็กละน้อย และยานอวกาศก็ไม่เคยพบใครสร้างโลก
อ่ะใช่
ให้เสร็จภายในไม่กี่วัน
ใช่
เพราะพาไปนี่กล้องก็จับดูนะ
ใช่
ไม่เห็นมีใครสร้าง
ใช่
นี่เนาะ
ใช่
ไอ้นั่นไปก็ต้องไป ถามฮับเบิลก็แล้วกัน ไม่เกี่ยวครูไม่ใหญ่นะ
ครับผม
อ่านักเรียนก็ชอบส่งข่าวมาเรื่อย
ครับ
ซึ่งทุกรูปที่มาประชุมพร้อมกันในครั้งนั้น ล้วนเป็นพระภิกษุที่บวชแบบเอหิภิกขุปสัมปทา
โอ้
หรือการบวชที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงประทานให้ให้ทรงประทานให้ด้วยตัวของพระองค์เองแทบทั้งสิ้น ถ้าพูดภาษาที่เราเข้าใจคือเป็นพระอุปัชฌาย์ให้ เธอจงเป็นภิกษุมาเถิดอะไรอย่างนี้ คือเป็นผู้มีบุญบารมีที่สร้างบุญบารมีกับพระองค์มาเนี่ย หรือหลายๆพระองค์แล้วตั้งความปรารถนา ที่จะมาบรรลุ ธรรม ก็มารวมกันนี่ อย่างนี้นะจ๊ะ อีกครั้งแรกและครั้งที่สองนั้นเป็นอย่างนี้ นี่เนาะ
ครับ
นี่อาจารย์อาจารย์ก็ว่างั้นเนาะ ก็ต้องยึดอรรถกถาจารย์เป็นหลัก
ครับ
ครูไม่ใหญ่แค่เอามาเล่า ให้ฟังนั่นเอง ส่วนในการประชุมครั้งที่สามนั้น ได้มีพระภิกษุสงฆ์ที่เป็นพระอรหันต์ขีณาสพ เราประชุมพร้อมกันถึงเก้าสิบโกฏ เอองี้พอนึกออกหน่อย
ครับ
ซึ่งการประชุมในครั้งนี้เนี่ย ได้มีเรื่องน่าอัศจรรย์ อยู่ประการหนึ่ง นั่นก็คือ พระอรหันตสาวกทั้งเก้าสิบโกฏ เก้าสิบโกฏ ล้วนเป็นพระสงฆ์สาวกที่เพิ่งออกบวชใหม่ๆหมาดๆด้วยกันทั้งสิ้น
โอ้ โอ้
ออกบวชใหม่ๆเลยเนี่ย บารมีถึงที่ บวชเสร็จก็เป็นเลย
ครับ
ถ้าเราพอจะนึกภาพออกก็ คล้ายๆบวชแสนรูปอย่างนี้เนี่ย
ครับ
แต่ไม่ได้เป็นพระอรหันต์นั่นเอง
ครับผมฮะ ครับ
เอาแค่บวชสองชั้นก็เหลือเฟือแล้ว
ครับ
ขอร้องนะลูกนะ
ครับ
ลูกพระธรรมทายาท
ครับ
เพราะเราจะไปด้วยกันเนี่ย
สา
อย่าเพิ่งชิงไปก่อน
ครับผม
อันนี้ต้องขอร้องนะ
ครับผม
เอาแค่บวชสองชั้นพอ
ครับผม
อย่างนี้เนาะ
ครับ
เดี๋ยวพอได้ฟังเดี๋ยว คืนนี้ลุยนั่งเป็น
ครับ
พระอรหันต์ขีณาสพ
โอ้
แสนรูป
ครับ
อืม
โอ้
หนีไปก่อนนะ
ครับผม
<laughs> บวชใหม่ก็ เป็นพระอรหันต์แล้ว ส่วนสาเหตุการประชุมพระอรหันตสาวกครั้งที่สามนี้ มีเหตุมาจาก พระภาดา หมายถึงน้องชายต่างพระมารดา
ครับ
ของพระมังคละสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงมีพระนามว่าอานันทกุมาร ได้เสด็จมาฟังธรรมจากพระบรมศาสดาพร้อมกับเหล่าบริวารอีกเก้าสิบโกฏ
โอ้
เนี่ยตัวเลขอย่างนี้นี่นะ ก็ต้อง
ครับ
ไป ยึดอรรถกถาจารย์เป็นหลักนะ
ครับ
ต้องไปถามท่านนะ
ครับ
ถ้าไปอยู่ไหนไปถามท่านดู
ครับผม
ท่านอรรถกถาจารย์ ไปหากันเองนะ
ครับผม
อ่า ก็มาอย่างนี้